สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ครับวันนี้ก็เป็นตอนที่สองนะครับที่เรามาพูดถึงตำนานมวยไทยพุฒ ล้อเหล็กหรือไอ้หนูเมืองตรัง นะครับ เป็นตอนที่สองที่ผมจะเล่าเรื่องราวที่ผมได้สัมผัส นะครับได้สัมผัสกับคนที่ชื่อพุฒ ล้อเหล็ก หรือหลายๆคนเรียกอาจารย์พุทธหรือกงพุทธ หรือเจ้าหนูเมืองตรัง เอออะไรประมาณนี้ นะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอตอนที่สองเป็น ชื่อตอนว่า พุฒ ล้อเหล็กบุคคลสองบุคลิก หลายๆท่าน นะครับหลายๆท่านพอได้ยิน คำว่าสองบุคลิกแล้วเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นในแง่ร้าย นะครับ แต่สำหรับพุฒ ล้อเหล็กคนเนี้ยหรือเป็นอากงผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่ามัน เป็นแง่ร้ายนะครับ หลายๆคนทั่วไปที่รู้จักพุฒ ล้อเหล็กเนี่ยก็จะมองว่าพุฒ ล้อเหล็กเป็นคนที่ นักเลงอันธพาล นะครับแต่เบื้องลึกๆนะครับเบื้องลึกๆที่เมื่ออยู่กับญาตินะครับนี่เราพูดในกรณีถึงเมื่ออยู่กับญาติพี่น้อง นะครับแม้แต่อยู่กับลูกๆผมคนหนึ่งนะครับที่ไปบ้านพุฒ ล้อเหล็กบ่อยมาก นะครับไปบ้านบ่อยมาก เมื่อขับรถไปถึงเนี่ยคำพูดแรกเลยนะครับแกจะไม่ถามว่า มาทำอะไร มาเพื่ออะไร แกจะไม่เคยถามคำนี้เด็ดขาดนะครับ แกจะ เรียกแล้วบอกว่าเบิ้ล มาหากงหน่อยแกก็จะพาเดินเข้าไปในครัว แกก็จะชี้เลย เนี่ยเอามีอันนี้มีอันนี้มีอันนั้นข้าวอยู่ตรงนี้กับข้าวอยู่ตรงนี้นี่แล้วก็มีส้มมีนี่มีนั่นมี ไอ้นั่น เมื่อแกจูงไปหลังบ้านเสร็จแกก็จะเดินออกมาถ้าเราไม่กินเราก็เดินออกตามแกมา หรือจะไปหยิบผลไม้ บ้านแกจะมีผลไม้ติดอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวเงาะหรืออะไรต่างๆจะมีผลไม้ติดไม่ขาดบ้าน นะครับนี่คือบ้านพุฒ ล้อเหล็ก นะครับแล้วก็แกก็จะออกมาทำภารกิจส่วนตัวเช่น ให้อาหารปลากัด อาบน้ำไก่ชน หรือถ้าเราไปช่วงเย็นก็จะไปเห็นแก ซ้อมมวย ให้เด็กเด็กนะครับไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ ผมจะเล่าเหตุการณ์ตรงนี้ให้ฟัง สำหรับญาติๆแล้วเนี่ยแกเป็นที่รักมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเหลนโหลนนะครับ เราอาจถ้ามีโอกาสจะลงลึกถึงรายละเอียด ผมอยากจะบอกว่า แกเป็นคนอารมณ์ดียิ้มง่ายหัวเราะง่าย นะครับ ผมไม่รู้ว่าภายนอกแก หน้าตาเข้มขรึมตามภาษานักมวยยังไงผมไม่รู้ แต่สำหรับส่วนตัวผมและญาติพี่น้องทุกคนที่เขาสัมผัสได้แกเป็นคนยิ้มง่ายหัวเราะง่ายมากๆ แต่ ในอีกบทบาทหนึ่ง นะครับในอีกบทบาทหนึ่ง เมื่อแกเดินก้าวไปใน เวทีมวย หรือสนามซ้อมมวยที่หน้าบ้านแกนะครับ แกจะเปลี่ยนเป็นคนละคน แกไม่ได้ยิ้มง่ายแล้วนะครับ พี่ๆเชื่อไหมครับตอนที่แกซ้อมมวยให้เด็กแกไม่ได้ยืนล่อเป้าแบบนี้นะครับแกคุกเข่า แกนั่งคุกเข่า แล้วแกล่อเป้าให้เด็ก เพราะว่าถ้าแกยืนเนี่ยแกต้องก้มตัวลง เพื่อให้เด็กมันเตะถึงเป้านึกออกใช่ไหมครับเด็กตัวเล็กๆอะครับ คิดดูนะครับคนแก่ๆนะครับนั่งคุกเข่าหรือนั่งพับเพียบล่อเป้าแล้วขยับก้นไปพางเพื่อให้เด็กเดินแล้วมาเตะตุบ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  ทำแบบนี้อยู่ทุกๆวัน นะครับ ทำแบบนี้อยู่ทุกๆวันแต่บทบาทตรงตรงนั้น เราไปพูดเล่นหรือไปชวนแกหัวเราะไม่ได้เลย หน้าตาแกก็จะเปลี่ยนเป็นการเอาจริงเอาจังมากๆเมื่อไร สอนไปแล้วเด็กไม่จำแกไม่ได้ทุบตีนะครับ แกไม่ได้ทุบตีนะครับแต่แกจะทำให้ดูว่าเวลาเตะมันเตะอย่างนี้ เวลาสับศอกมันสับอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ผมเคยเห็น สิ่งที่ผมไปนั่งดูเป็นชั่วโมง นะครับไปนั่งดูแกซ้อมมวยให้เด็กอะไรแบบเนี้ย พาเด็กวิ่งอะไรแบบเนี้ยเออ เป็นมุมที่น่ารักมากๆผมจะบอกเลยว่าเป็นมุมเป็นมุมที่น่ารักมากๆนะครับเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึง นะครับแก พูดง่ายๆว่าในมุมที่ เป็นการเป็นงานเนี่ยเราก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่า แกเติบโตมาจากมวยไทย นะครับโด่งดังมาจากมวยไทย แล้วทีนี้แกก็ต้อง ฝึกเด็กเพราะว่าขึ้นชื่อว่าพุฒ ล้อเหล็กนะครับขึ้นชื่อว่าพุฒ ล้อเหล็ก ไม่ว่าจะอุ้มไก่ไปชน ไม่ว่าจะเอาปลาไปกัด หรือไม่ว่าเอามวยไปต่อย ถึงแม้ตัวเล็กกว่ายังไงอ่อนซ้อมกว่ายังไง แต่พอขึ้นชื่อว่าพุฒ ล้อเหล็กควบคุม ราคาเป็นต่อทันที นะครับราคาเป็นต่อทันทีเลย อย่างล่าสุดก่อนที่แกเสียชีวิตก็ไปอยู่ใช้นามสกุลของลูกเจ้าพ่อลงต้ม เดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากันอีก อี พี หนึ่ง ก็จะมีลูกศิษย์ล่าสุดของแกรู้สึก สามสี่ คนนะครับเดี๋ยวผมก็ ไปขออนุญาต เ, เจ้าตัวก่อนแล้วค่อยจะมาคุยกันใน อี พี หน้า ในตอนในตอนหน้าแต่สำหรับตอนนี้ก็จะคุยกันเรื่อง แกเป็นคนสองบุคลิก บุคลิกแรกก็คือเหมือนที่บอกไปข้างต้นนะครับ กับลูกกับหลานแกแบบนี้ เชื่อไหมครับผมไปในหลายๆครั้งไม่ว่าจะเจอพี่พัดพี่ป้อม น้องปุ้ย แต่สองคนแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ๊พัดหรือพี่พัด หรือพี่ป้อมเนี่ยผมไม่ทัน ไม่ทันคือว่า อายุแกกับผมเนี่ยห่างกันค่อนข้างจะเยอะ เลยผมไปแล้วไม่ทันแต่ได้ไปเห็นในหลายๆครั้ง แกไม่เคยทุบหรือตีสองคนนี้เลย แต่สิ่งที่ผมเห็นและสัมผัสได้ในหลายๆครั้งก็คือน้องคนสุดท้องคือน้องปุ้ย น้องปุ้ยนี่เป็นผู้ชายนะครับ แกก็ไม่เคยนะครับที่จะมาตีลูกอะไรไปในหลายๆครั้งหรือไม่ตรงจังหวะ มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าไปบ่อยมาก นะครับ ไปบ่อยมากแต่ก็ไม่เคยเห็นนะครับผมการันตีได้เลยว่าไม่เคยเห็นแม้แต่จะทะเลาะกับแฟนป้าตุ๊กหรือพ่อตุ๊กเนี่ย ก็ไม่เคยเห็น นะครับก็ไม่เคยเห็น ในทางกลับกัน <laughs> พุฒ ล้อเหล็กเนี่ยแทบจะกลัว ภรรยาดีกว่าเออพูดกันแบบนี้ป้าตุ๊กบอกกลับบ้านคำเดียว แกก็กลับเลยแกบอกเดี๋ยวกงมาเดี๋ยวกงมาไปส่งพ่อตุ๊กก่อน อะไรจะประมาณนี้ นะครับแต่ในบทบาทที่แกซ้อมมวยไม่ว่าจะเป็น ที่บ้านแกเองหรือที่เทศบาลตำบลยะตะขาว นะครับในบทบาทที่แกซ้อมมวยเนี่ยเวลาแกนั่งเนี่ยเหมือนเวลาแกขับรถไปนั่งเนี่ยผมก็จะซ้อนท้ายไป หรือในบางครั้งผมก็จะขับรถไป บางทีแกอยากไปเที่ยวนะครับบางทีแกอยากไปเที่ยว แล้วแกไปนั่งคุยกับใครบ้างครับนรสิงห์อาจารย์แก้ว นะครับ กิมแบบเนี้ยโกกิมแบบเนี้ยอ่า นะครับหรือโกชัยแบบเนี้ย แต่ พอแกเหลือบไปเห็นนักมวยบนเวทีที่ซ้อมอยู่ที่อาจารย์แก้วล่อเป้าอยู่มันไม่ถูกไม่ต้อง สีหน้าแกจะเปลี่ยนทันทีเลย รู้ไหมครับเพื่อนๆพี่ๆจากแกที่นั่งโม้สนุกสนานร่าเริงอยู่เนี่ยครับ <coughs> แกจะเดินขึ้นเวทีแกบอกแบบนั้นไม่ใช่ เองต้องทำแบบนี้แล้วแกทำให้ดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพูดแค่ปาก เออแกทำให้ดูด้วยนะครับแกบอกว่าเอามาต่อยมาสวนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น นี่คือพุฒ ล้อเหล็กใน ในตอนที่ ทิ้งจากสังเวียนมวยมาแล้วนะครับมาเป็นโค้ชมาเป็นเทรนเนอร์นะครับ แกก็จะอยู่ในลักษณะนี้ในแต่ละวัน ความใจดีของแกมีเยอะครับเยอะมากอธิบายไม่หมดนะครับ อย่างเช่นเวลาแกมาหาผมที่บ้านเนี่ย พอมาปุ๊บ แล้วแก แกจะมานั่งที่ม้าหินอ่อนประจำ เมื่อแกมานั่งปุ๊บแกดูแล้วว่าบรรยากาศมันอึมครึมบรรยากาศมันต้องมีอะไรสักอย่างแกก็จะเรียกแม่ผมไปถาม แกก็จะเรียกตามภาษาคนใต้นะครับมันไม่ได้เป็นคำหยาบใดๆนะครับแกว่าอีมอย อีมอยมึงมานี่ดิ ก็คือหมายถึงว่าแม่ผมชื่อมวยหมวยนะครับหมวยมานี่หน่อย ใส่สู้ปันพลือกัน อ่าใส่สู้ปันพลือกันนี่ใส่ปันวันนี้นี่สู้โยแยกกัน ก็หมายถึงว่าทำไมวันนี้ผมเนี่ย กับแม่เนี่ยอยู่กันแยกกันแม่ก็อยู่หน้าบ้านผมก็อยู่หลังบ้านหมายถึงว่าวันนั้นนี่ผมมีการมีปากเสียงกับแม่นิดหน่อย แกก็บอกว่าแกก็ถามแม่ผมว่า แน่มอยมึงเหลามาเลยที่ไหนมันปันปลือ อ่า แม่บอกว่าแม่ผมจะเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับแกก็บอกว่าเตือนไปตามมันเองแต่เดพุทธ แม่ผมเรียกกงพุทธว่าเดพุทธนะครับเป็นน้าชายเป็นภาษาจีน นะครับ เมื่อได้ยินคำนี้กงพุทธเนี่ยก็จะเรียกเลยบอกว่าเบิ้ลเบิ้ลมาหากงหน่อยแต่เรียกในสำเนียงที่แบบไพเราะนะครับ ไม่ใช่สำเนียงแบบ โหดร้ายอะไร นะครับ เมื่อเรียกเสร็จแล้วนะครับผมก็มานั่งคุยกับแก ผมก็เล่าว่าเออเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนั้น แกไม่ว่านะครับ แกไม่ได้พูดโต้แย้งไม่ได้พูดว่ามึงไม่ผิดมึงไม่ถูกมึงไม่นู่นมึงไม่นี่ แกเหมือนจะเป็น อะไรอะวัยรุ่นมาก่อนแล้วก็เข้าใจว่าเราทะเลาะกันแล้วมีวิธีการแก้ไขทำให้วัยรุ่นเย็นลงยังไง เชื่อไหมครับวิธีการของแกเนี่ยแกจะไม่บ่นพึมพำหรือไม่สอนณตรงตรงนั้นนะครับ แกจะบอกว่าเบิ้ลไปนั่งรถกับกงดีกว่า ไอ้เราก็ไปเลย บางทีก็ไปนั่งกินหมี่บ้านโกหลำ ไปนั่งกินกันบ้านพี่ฝน ชาร้อนอ่า ชาร้อนปลาต้งโกแล้วก็หมูย่าง พอนั่งกินไปพาง นะครับนั่งกินไปพางแกก็บอกว่าพางแกเกิดคำถามมาหนึ่งคำในสมัยนั้นเลยผมจำติดหูเลยว่า <coughs> เบิ้ลมึงอยากเป็นเหมือนกงเหรอ แล้วเราตอนนั้นเป็นนักเรียนอยู่ ยังเรียนอยู่ บอกใช่กงผมเบิ้ลอยากเป็นเหมือนกงดีดูกงดีไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนเรียกอาจารย์พุทธอาจารย์พุทธ เออ แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่า มันไม่ง่ายนะเป็นพุฒ ล้อเหล็ก มันต้องเจ็บตัวนะถึงมาสู่วันนี้ได้ ไม่ใช่ว่า ไปต่อยมวยปุ๊บจะดังเลยแกก็เล่าอารัมภบทไป พอแกมองแล้วว่าเราเย็นลง นะครับแกก็เรียกเช็คบิลพากลับบ้านแต่โดยมากแล้วไปกินกับพุฒ ล้อเหล็กนะครับ ไม่เคยได้จ่ายเอง ไอ้คนข้างๆถ้ามีคนนั่งอยู่ก่อนเขาก็จะจ่ายให้พุฒ ล้อเหล็ก ในทางกลับกันครับถ้าพุฒ ล้อเหล็กนั่งอยู่ก่อนแล้ว มีคนที่แกรู้จักเดินเข้ามา พุฒ ล้อเหล็กก็จะเป็นคนจ่ายให้เขา นี่คือธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ ของ วิถีชีวิตของคนบ้านๆ แถวภาคใต้ นะครับ ผมจะเล่าต่อว่าเมื่อแกพูดอ่อนน้อเอ่อพูดหวานล้อมให้เราใจเย็นลง แกก็จะ พาเรากลับบ้าน เมื่อพาเรากลับบ้านรู้ไหมครับเมื่อผมเจอกับแม่เนี่ยตอนนั้นผมเย็นลงแล้วแกก็จะพูดว่า เบิ้ลมึงไปขอโทษแม่ซะ มึงเป็นลูกมึงไม่มีสิทธิ์ไปโกรธแม่ ให้เรามันตอนนั้นวัยรุ่นก็ไหวแบบแบบนี้นะครับไหวแบบ นึกภาพออกใช่ไหมครับไหวแบบ ไม่เต็มใจอ่ะ เออ ไหวแบบไม่เต็มใจ พูดกันตรงไปตรงมา แต่เราพอมาถึงอายุสี่สิบกว่าในปัจจุบันเราย้อนกลับไปคิดที่แก สอนและแก มีวิธีที่ทำให้เราเย็นขึ้นเราสามารถนำเอากลับมาใช้ปรับปรุงใช้กับลูกเราเองได้ นี่คือพุฒ ล้อเหล็ก คนสองบุคลิก ผมอยากจะบอกเลยมีโมเมนต์น่ารักเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่หลายๆคนหัวเราะ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่ผมบอกไก่ชน นักมวยปลากัด พาปลากัดไปกัด ของพุฒ ล้อเหล็กตัวเท่านิ้วก้อย ของคนอื่นตัวเท่านิ้วนาง นะครับ แต่พุฒ ล้อเหล็กถือมา เป็นต่อทันทีแพ้ชนะอีกเรื่องนึง เชื่อไหมครับอันนี้มันเป็นเรื่องจริง นะครับ ดีกรีพุฒ ล้อเหล็กไม่ว่าถืออะไรไปในมือ อันนั้นเป็นต่อหมดนักมวยใครนักมวยพุทธปลากัดใครปลากัดพุทธ ไก่ชนไก่ไก่ชนพุทธ เป็นต่อตลอดแพ้ชนะมันอีกเรื่องหนึ่ง <coughs> นี่นะครับผมจะบอกว่าคนคนนี้ <coughs> ถามว่าแกเนี่ยเป็นคนติดการพนันไหมไม่ใช่ครับ แกเล่นเพื่อฆ่าเวลาแกอยากมีสังคมแกเล่นเพื่อความสุข แกออกมาตลาด แกมาเจอบ้านคนนี้คนนี้คนนั้นแกก็แวะตลอด นะครับเราก็จะจะสังเกตได้ว่าคนในละแวกนั้นที่อยู่แถวบ้านผมนี่ก็จะเจอพุฒ ล้อเหล็กบ่อยมาก เพราะแกไม่รู้จะไปไหนครับหลังจากซ้อมมวยเสร็จอะไรเสร็จแกก็มาขับรถมาหาหลานๆ แกก็จะไปอยู่ไม่กี่บ้านครับ แกก็จะไปอยู่ไม่กี่บ้าน นะครับด้วยไม่รู้ด้วยความห่วงหาอาทรหรือไม่รู้ด้วยความคิดถึงอันนี้ผมไม่ได้เข้าไปถึงจิตใจลึกๆของพุฒ ล้อเหล็ก แต่ผมอยากจะมาบอกว่า ครอบครัวครอบครัวนี้นะครับ เราไม่ได้พูดยอในฐานะที่เราเป็นญาติแต่จากการสัมผัส นักมวยดังระดับโลก ดังระดับประเทศ แต่ไม่มีความเย่อหยิ่งทะนงตัวใดๆทั้งสิ้น มีแต่ความเป็นกันเองมีแต่เสียงหัวเราะ นะครับ นี่คือพุฒ ล้อเหล็ก และแกชอบมากเลยครับอาหารที่แกชอบคือเครื่องในไส้อ่อนตับ อะไรแบบนี้นี่คือของชอบของโปรดแกเลย นะครับนี่คือพุฒ ล้อเหล็กใน อี พี นี้ ในตอนตอนนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ที่ผ่านมาทั้งหมดมันเป็นแค่เศษเสี้ยวที่ผมได้เจอกับ พุฒ ล้อเหล็กนะครับเป็นแค่เศษเสี้ยวเท่านั้น หลังจากโควิดนี้นะครับผมจะพา พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ไปให้จังให้ฟังจากปากนักมวยที่เคยโดนพุฒ ล้อเหล็กเทรน ไม่ว่าจะเป็นนรสิงห์วสุนทนนท์ นะครับใบไผ่หรืออาจารย์แก้วหรือใครก็แล้วแต่ นะครับผมจะพามาสัมภาษณ์ให้ได้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่า แกเป็นสองบุคลิกยังไงแต่จริงๆแล้วพุฒ ล้อเหล็กไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิด ไม่ได้นะ นิสัยไม่ได้ดุเหมือน หน้าตาหรือเหมือนอาชีพมวย นะครับนิสัยแกเป็นกันเองเป็นอย่างมาก นะครับก็ได้เวลาพอสมควรสำหรับคลิปคลิปนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมาพี่ๆเพื่อนๆค่อยมาฟังต่อในตอนที่สามว่าผมจะมีตอนว่าอะไร สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ฟังกันพอสมควรแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย ในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าเจอลูกของแกหรือทายาทของแกเนี่ยผมก็จะจับมา จะเชิญดีกว่าอย่าเรียกว่าจับโทษทีครับ จะเชิญมาเป็น แขกรับเชิญให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังจากปากเขาเอง นี่ผมพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนนี้นะครับผมพูดหมายถึงว่าที่ผมได้สัมผัส ตอนที่สามเนี่ยผมจะเล่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างลึกๆที่ไม่เคยรู้ นะครับเกริ่นไว้ก่อนเลยคือ ตอนที่ผมเรียนวิทยาลัยพละศึกษา อยู่ปวชปีที่สอง นะครับผมไปจีบผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วทีนี้ ทำไมถึงมีพุฒ ล้อเหล็กมาเกี่ยวข้อง เรื่องนี้เป็นที่ฮือฮาดังมากผมจะบอกเลยเรื่องนี้เบื้องลึกเบื้องตื้น มีแค่ผมแล้วก็ แฟนของพุฒ ล้อเหล็กเท่านั้นที่รู้ นะครับผมครอบครัวผม ผมเชื่อว่าถ้าผมพูดเรื่องที่ตอนเรียนวิทยาลัยพละศึกษา ชั้นปวชปีที่สองออกไป ผมเชื่อว่าพ่อตุ๊กหรือแฟนพุฒ ล้อเหล็กเนี่ย นั่งยิ้มนั่งหัวเราะแน่นอน มันเป็นอะไรที่ฮามากๆความคิดเด็กๆด้วยณตอนนั้น เจอกันในตอนที่สาม นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมนะครับไลค์แชร์ติดตามให้ด้วยครับ